นี่ป้ายแรกนะคะ ป้ายแรกอยู่ส่วนหัวองค์ปู่ค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังขุดหลุมกันอยู่นะคะ ขุดหลุมตั้งป้ายใหม่ค่ะอ้าวต่อไปนะคะ ไปชมป้ายที่สองนะคะ ป้ายที่สองอยู่ส่วนหางนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องมีการ ติดประกาศและล้อมรั้วนะคะ อ้าวเน็ตหนูนาหลุดอีกค่ะ พี่น้อง ขออนุญาตเปลี่ยนเน็ตก่อนนะคะ
พญานาคนะคะ ก็จะมี
ส่วนหางขององค์ปู่นะคะ ส่วนนี้อ้าว พ่อผู้ใหญ่มาแล้วค่ะ
ก็พูดคุยกัน
พ่อผู้ใหญ่นิ่มมาแล้วนะคะ นักข่าวก็มานะคะ โอ้โห หมอหนุ่มก็มาแล้ว หมอหนุ่มสีแดงส้มนะคะ วันนี้ รั้วก็สีแดงขาว วันนี้ห้ามเข้าเหรอคะ <laughs> หมอหนุ่ม หมอหนุ่มเป็นป้ายเองเหรอคะวันนี้ เป็นรั้ว พื้นที่ห้ามเข้า หมอหนุ่มของเราเป็นพื้นที่ห้ามเข้านะคะ ประกาศแปลงตรวจยึดตามคดีอาญานะคะ เลขที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยึดทรัพย์ ที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตามปจวข้อหนึ่ง เวลา สิบแปดนาฬิกาลงวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม
มันไม่เห็นเลยเหรอครับมองไม่เห็นเลยเหรอ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
รั้วลวดหนามใช่ไหม
พื้นที่ตรวจยึดอยู่ในป่าสงวน
ลวดหนามใช่ไหมครับ
แห่งชาติป่าดงภูพานตามกฎกระทรวง ฉบับที่ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เอาไม้ตั้งเฉย
ท้องที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ อาศัยอำนาจมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยเจ็ด ในเขตป่าสงวน แห่งชาติให้มีผู้กระทำ ให้มีผู้กระทำความผิดพร้อมบริวาร
เป็นเชือกพี่เป็นเชือกสีขาว
ออกหรืองดเว้นกระทำใดๆในพื้นที่ตรวจยึด ห้ามมิให้บุคคลใดเข้าพื้นที่ตรวจยึดก่อนได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะโดยโดยหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหสองดงหลวงค่ะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่ก็นี่คือข้อความในป้ายค่ะ ป้ายที่สองนะคะ อยู่ส่วนหางขององค์ปู่ค่ะ ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วต่อไปรอการตั้งนะคะ
ไม้ครับไม้ ครับไม้ที่เขามาตีนะครับเนี่ยครับ
มาแล้วค่ะ
ไม้ที่ตีรั้วนะครับเนี่ยครับระวังนะครับระวังนิดนึงเออเราถอยไปให้เขาทำงานก่อนครับ
จ้า <laughs>
เขาอาจจะใช้ใช้เชือกสีขาวกั้นนะครับหรือไงครับหรือเป็น ลวดหนามหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
เป็นรั้ว
เราก็ต้องดูก่อนครับ
เป็นรั้วอาจจะ
ว่าจะเป็น ลวดหนามหรือเป็นเชือก
เอามาลุ้นกันนะคะ
หรือเป็นอะไรก็ต้องลุ้นนะครับ ว่าไม้สีแดง
อ้าวทางโน้น ทางโน้นตั้งแล้วหมอหนุ่มมามามา เอาทางนี้ตั้งแล้วนะคะ คุณแม่เพิ่นก็ไหว้ต่อนะคะ คุณแม่ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันที่ปิดประกาศก็เป็น วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อกี้ป้ายที่นอนอยู่ไม่ได้อ่านเนาะ ขอโทษค่ะ
เข้าพื้นที่ตรวจยึดก่อนได้รับอนุญาตจาก เจ้าหน้าที่นะคะ โดยหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มหก วันที่ปิดประกาศ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
เหลือแนวดันไม่ให้เอ็นนะคะ ค่ะ ตั้งป้ายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าใส่ขา ใส่ขากันไม่ให้เซนะคะ เสร็จเรียบแล้วเสร็จเสร็จเรียบร้อยหนึ่งป้ายค่ะไปจะเป็นป้ายด้านหน้าขององค์ปู่ปาริจิตนะคะนะคะ อยู่ช่วงด้านหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ รอรับชมคลิปหน้าค่ะนะคะคลิปหน้ามีอะไรคืบหน้าเรารอรับชมอีกทีนึงนะคะขอบคุณมากๆค่ะ